ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้ายแม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบนนานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนล่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบนนานเท่าใดเธอ
พระสงฆ์ทั้งสี่รูป มาร่วมด้วยช่วยกันได้ด้วยความเต็มใจ นะเราไม่ใหญ่ๆเพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไปที่เราจะได้สร้างบุญกันต่อไปในครั้งต่อไปญาติโยมผู้ประสบภัยนะเนี่ยลูกๆหลานๆเราเด็กๆโรงเรียนมารดานุสรณ์พร้อมด้วยคณะครูแล้วก็กลุ่มอาสา นะกลุ่มอาสาที่มาช่วยงานเรา นะที่จะต้องนำของไปส่ง แต่วันนี้ของจะไม่สามารถถึงมือผู้ประสบภัยได้เลยถ้าไม่มีกลุ่มอาสาไปช่วยส่งของแล้วก็แพ็คของกันวันนี้ นะหวังช่วยบรรเทาทุกข์ได้บ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้โยมเอาของมาช่วยนะ เดี๋ยวเราไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันเนาะ นะขอให้เราอย่าเจอเหตุการณ์แบบเขาเลยเนาะและขอให้เขาหมดทุกข์หมดโศกแล้วเราก็ ขอทำบุญเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราต้องไปเจอเรื่องไม่ดีไม่ดีเรื่องร้ายๆ อนุโมทนาขอบใจมากเลย นะสาธุนะ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ชุดอาสาชุดนี้ไปช่วยส่งของให้ช่วยแพ็คของช่วยสต็อกของ นะเราก็คงจะไม่สามารถทำการนี้ได้สำเร็จ เนาะอนุโมทนานะเจมนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกคนเลย นะคงได้ช่วยเหลือกันในครั้งต่อไปอีก นะสาธุ ช่วยกันไป เดี๋ยวช่วยกันเนาะ เนี่ยมือเล็กๆเราเนี่ยช่วยดีนักนะมือเล็กๆหลายๆมือเล็กๆเดี๋ยวก็ช่วยกันเนาะ นิดๆหน่อยๆรบกวนเวลาเรียนนิดนึงนะ รบกวนเวลาเรียนเด็กมากไหมครู
เวลาเรียนเด็กก็สำคัญค่ะแต่ การช่วยคนก็สำคัญกว่าค่ะพระอาจารย์
โมทนาสาธุ ช่วยกันเนาะ ความทุกข์ของเราความทุกข์ของเขาเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันก็ช่วยเหลือกัน ลำบากไหมเนี่ย
มีคนที่ลำบากมากกว่าหนู ให้กำลังใจผู้ประสบภัยนะคะ
ผมจะทรงนี้แต่ผมก็ใจดีนะครับ
บางคนไม่รู้หรอกโยมว่าคำว่าเต็มที่เนี่ยมันสะกดยังไง แต่ชีวิตเขาอะใช้เต็มที่อยู่แล้วกับเรื่องของการทำความดีแต่สะกดเป็นคำเขียนไม่เป็นจริงๆนะ
แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบนนานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนล่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะหกในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบนนานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนล่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย
โรงเรียนรัฐราชวิทยาก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง ที่ประสบวาตภัย น้ำป่าไหลหลากมาจนเสียหายค่อนข้างหนักๆเลยทีเดียว นะเราก็คงจะช่วยโรงเรียนนี้สัก 50,000 บาทก็แล้วกันนะโยมนะ อยากจะกระจายเงินให้แบบทั่วๆก็ขออนุญาตไม่ได้ช่วยมากมายอะไรนะสักเล็กน้อยแต่ญาติโยมท่านใดที่จะร่วมสมทบกับโรงเรียนนะก็โอนเข้าบัญชีโรงเรียนตามภาพนี้ได้เลย นะการที่ นะเราไป นะพระอาจารย์ก็ส่งลูกศิษย์ขึ้นไปแล้วก็ไปช่วยดูซิว่าตรงไหนที่เราพอจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง คงพอได้เล็กๆน้อยๆนะโยมนะแต่ขอประกาศออกไปว่าใครต้องการจะช่วยโรงเรียนนี้ หนักหนาเหลือเกินก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปนี่คงจะแบบหนักกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว นะข้าวของต่างๆที่จังหวัดตราดเตรียมไป ก็ได้ทยอยไปแล้วก็บอกให้ช่วยกันกระจายให้ทั่วหมู่บ้าน นะอยู่บนดอยไกลมากๆเลย นะซึ่งเราอยู่ห่างไกลจากคุณ1,000 กว่ากิโล ถึงจะไกลแค่ไหนแต่น้ำใจมันก็พาคนเราไปได้ถึงจริงๆนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยครั้งนี้เจอสิ่งดีๆตลอดไปนะ
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย